ตัวเลย
สวัสดีครับผมโก๋หลิมก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพินพันธ์ครับ
อ่าที่กรุงเทพนี่แหละมีใครเป็นผู้บังซ้อมตอนไหน
ครับผม มีพี่ๆน้องๆหลายคนครับ
พวกในใครคุยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยไฟเตอร์ครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับวันพิชิตนะเคยต่อยเขาไหม ครั้งแรกเลยและได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนสไตล์ยังเลยเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยเขาวางเกมวางแผนไง
ครับผม ไม่ได้ดู <laughs> วางรอชมบนเวทีครับผม
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วไปแก้ไขวุฒิคู่เวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ จำได้ปะ
นิวนิวแสนชัยครับ
เปมั่ง
ชนะน้องยกสองครับ
จะเราล็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดนี้ต่อยร้อย
สิบแปดครับ
เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินปอนด์นะครับ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงไหม
สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝาก
ฝากแฟนๆชาวอุบลเชียร์ผมนำด้วยครับ
เต็มที่นะ
ครับผม
อ่ะโชคดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ